สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ พาทุกท่านมาที่ บ่อลูกอ๊อดนะครับวันนี้ลูกอ๊อดนะครับที่ สลัดหางแล้วก็เป็นลูกกบเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็บางส่วนซึ่งขายไปแล้วนะครับแต่ว่ามันเหลือนะครับ ซึ่งมันเหลือก็ประมาณหกร้อยกว่าตัวนะครับเกือบเจ็ดร้อยนะครับนี่นะครับ ตัวนี้เป็นกบรุ่นแรกนะครับของปีนี้นะครับซึ่งผมก็จะคัด ไว้นะครับ ที่เหลือนะครับไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ในปีหน้านะครับ อ่าตอนนี้ก็ จะล้างบ่อนี้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ นำลูกกบตัวนี้นะครับ ไปลงในกระชังซึ่ง ทำไว้ในในในแปลงนาที่เป็นแปลงจำลองนะครับที่เลี้ยงปูเลี้ยง ปลากินพืชนะครับในคลิปก่อนๆนะครับหลายท่านก็คงจะเห็น นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปลงปล่อยในนั้นนะครับเพราะว่ามันจะโตดีนะครับ แล้วมันก็จะดีกว่าที่เราจะเลี้ยงในระบบนี้นะครับในบ่อปูนนะครับ ก็เดี๋ยวตามไปนะครับ เนี่ยบางส่วนก็ ยังเป็นฮวกอยู่นะครับ ยังไม่สลัดหางนะครับก็ อยากเอาไปห่อหมกเนาะห่อหมกฮวกน่าจะอร่อยดีนะครับ ก็เดี๋ยวไปตามไปนะครับเดี๋ยวเอาไปปล่อยนะครับ ครับเพื่อนๆครับก็มาที่นี่นะครับ แปลงหลังบ้านนะครับซึ่ง เป็นบ่อเลี้ยงปูนาแล้วก็ปลากินพืชแล้วก็หอยนะครับ แล้วก็มีกระชังนะครับเพื่อสำหรับ ในการเพาะพันธุ์กบลูกอ๊อดนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเอาลูกกบที่คัดมานะครับที่มันเหลือจาก การขายนะครับเป็นกบรุ่นแรกนะครับ เราจะเอามา เพาะตรงนี้นะครับในกระชังนี้เพื่อ เอาไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ใน อนาคตนะครับในปีหน้านะครับ ปล่อยเลยแล้วนะครับเพื่อน นี่นะครับ ให้เขาออกมาเองเลยนะครับ ถ้าเราเลี้ยงในกระชังแบบนี้มันก็จะโตเร็วนะครับดีกว่าเราใส่ ในบ่อปูนนะครับ การเจริญเติบโตจะแตกต่างกันเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาทุกอย่างนะครับถ้าเรา เลี้ยงในระบบที่เป็นธรรมชาตินะครับเขาก็จะโตเร็ว ควรจะคัดไซส์ด้วยนะครับการเลี้ยงกบ เพราะว่า มันจะกินมันจะรังแกตัวที่เล็กกว่าถ้าตัวไหนมันใหญ่กว่าเขา งั้นก็ต้องคัด นี่ครับตัวไหนที่มันไม่แข็งแรงก็เดี๋ยว เอาไปห่อหมกนะครับเย็นนี้ ถุงมือ อ่ะเทไปเลยแล้วกันนะครับ มีตัวที่มัน ไม่แข็งแรง ก็เดี๋ยวคัด คัดมาห่อหมกนะครับ ตัวไหนที่มันตาย นี่นะครับ เดี๋ยวเขาก็เริ่มเนี่ยออกไปแล้วนะครับ อาจจะใส่ผักบุ้งก็ได้นะครับหรือจะใส่ ยางก็ได้ให้เกาะนะครับยางก็ต้องเป็นยางที่มัน มีขนาดบางนะครับบางวันเดี๋ยวมัน ลูกกบยังตัวเล็กมันเกาะไม่ได้นะครับมันขึ้นไม่ได้นะครับ อาจจะใส่ผักบุ้งก็ได้นะครับแล้วแต่ อันนี้ตัวไหนตายก็จะ คัดมาห่อหมกนะครับ เย็นนี้นี่นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามอีกทีหนึ่งครับการเจริญเติบโตนะครับว่าเป็นยังไง นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับกด ไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับจากสวนครูตั๊บนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปทำห่อหมกฮวก ทานซะหน่อยนะครับเพราะว่าบรรยากาศ วันนี้น้ำเต็มทุ่งนานะครับมันน่าจะได้ฮวกมากินนะครับน่าจะเข้าท่า นะไหมครับผักอีออมนะครับนี่นะครับ เครื่องปรุงรสรสนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตนะไปทำ เมนู เมนูห่อหมกฮวกนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ